สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ Saosurin จะพาเพื่อนๆมา ดูใบกระเทียมนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะล้างใบกระเทียมเนาะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้เราก็เอาออกนะเพื่อนเนาะเนี่ย เห็นไหมคะ มันจะมีดอกตรงนี้จ้ะเพื่อนๆจ๋าเนาะนี่ใบมัน มันจะเป็นอย่างนี้ ข้างหลังมันจะเป็นนวลๆขาวๆจ้ะข้างหลังเนี่ยถ้าใบกระเทียมอ่ะ มันจะออกนวลๆขาวๆอ่ะ แต่ถ้าคู่แฝดมันจะไม่นวลนะมันจะเป็นใสๆเลยจ้ะเนาะ แล้วคู่แฝดมันก็จะไม่มีกลิ่นกระเทียมนะจ๊ะเพื่อนๆดมดูเนาะ นี่นะจ๊ะ ก่อนที่เราจะเอาไปล้างเราก็เนี่ยเลือกคัดแล้วค่อยเอาไปล้างเนาะนี่ ใช่เนี่ย เลือกเอา เดี๋ยวมันกินเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะ อันตรายเนาะเพื่อนๆเนาะ เก็บมาแล้วตอนเก็บเราก็ดูตอนเราจะก่อนที่เราจะผัดหรือจะเอาไปล้างเนี่ย ก็ต้องดูอีกรอบนึงเด้อ เนาะนี่ เนี่ย ต้นมันก็จะมีดอกด้วยเห็นไหม ข้างหลังก็จะนวลๆขาวๆ เนาะ ดมดูก็จะเป็นกลิ่นกระเทียมจ้ะเนาะ นี่ก็ดึงออกจากเพื่อนจ๋าเนาะจะได้ล้างสะอาดสะอาดเนาะ เห็นไหมมันก็จะมีดอกด้วยเห็นไหม ดอกมันจ้ะดอกมันตุ้มๆเล็กๆอยู่เนี่ยใบขนาดนี้กำลังกินพอดีจ้ะเพื่อนๆจ้ะมันจะไม่สากจ้ะ ถ้ามันแก่กว่านี้น่ะ มันใบมันก็จะไม่อร่อยจ้ะ มันก็จะสากๆแข็งๆเหนียวๆจ้ะเนี่ยแต่ใบตอนนี้กำลังพอดีจ้ะ ถ้าเพื่อนๆไปเก็บตอนนี้น่ะมันกำลังพอดีอ่อนๆพอดีด้วยจ้ะเนาะ ตอนนี้ผัด จะผัดกำลังอร่อยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยเนาะ เนี่ย หอมจ้ะข้างหลังก็จะเป็นนวลๆขาวๆเห็นไหม เช็คดูดีๆตรวจสอบดูดีๆทุกๆใบด้วยจ้ะก่อนที่เราจะเอาไปปรุงทำอาหารเนาะ แล้วแต่คนว่าแล้วแต่เราว่าเราจะทำแบบไหนกินเนาะเพื่อนๆเนาะ อันไหนเราไม่แน่ใจเราก็ต้อง ฉีกแล้วก็ดมดูเนาะเพื่อนๆนะ ถ้าคู่แฝดอ่ะมันจะไม่มีกลิ่นแต่ตัวนี้มันมีกลิ่นหอมกระเทียมจ้ะเนี่ย เห็นไหมใบมันเห็นไหม เดี๋ยว Saosurin ขอเลือกก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวไปดูตอนเราล้างกับผักกันเลยเนาะล้างใบกระเทียมกันเลยเนาะ อันนี้ Saosurin ก็เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาล้างกันเลยค่ะเพื่อนๆ เปิดน้ำใส่ในอ่างเลยจ้า ใบกระเทียมลงไปจ้ะเพื่อนๆเนาะ ตอนเราล้างกับน้ำเราก็ดูอีกรอบนึงนะเพื่อนๆ ดูให้มันแน่ใจแล้วค่อย ทำเป็นอาหารรับประทานเนาะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ Saosurin ก็ล้างเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวคลิปหน้า Saosurin จะทำผัดน้ำมันหอยเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของ Saosurin ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ Saosurin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ